โอ้ยท่านผู้ชม สวัสดีครับ วันนี้มาตีเหยื่อปลอมไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ <laughs> สวัสดีครับ ดูนะเขายกยอ ดูได้ไหมครับ โอ้โหเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมนี่ฮะเทียบดูกล้อง เทียบครับผมนะวันนี้มา เที่ยวฝายครับ เปลี่ยนแปลงเขาเปิดประตูน้ำโอ้โห น้ำไหลแรงมาก สุดยอด เรายังไม่ได้ตัวครับผมขอแค่รอดวันนี้มาแวะมานะครับพาท่านผู้ชมแวะมาเยี่ยมฝายบ้านล่องริว นะ อันดับแรกดูเขายกยอก่อน อ้าวยกเลย <laughs> หมานหมาน หมานไหม นี่ฮะยกแล้ว ว้าว อุ้ย
หมดยัง
สุดๆ ปลาอะไรครับแม่ ปลา
บอกปลาขาวปลาเกล็ดที
กระบอก ปลากระบอกปลาเกตทีนะฮะเยอะเลยฮะนี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ ได้เยอะเลยนะครับผม นะเทิงก็มาสังเกตการก่อนนะครับก่อนจะเข้าหมายจริงๆไม่รู้ว่าวันนี้ จะออกทริปอะไรดีนะจะตกกุ้งหรือว่าจะ ตกปลากด หรือว่าจะตีเหยื่อปลอมนะฮะ มีให้เลือกเยอะครับผมหมายตกปลาตกกุ้งนะครับ ไม่รู้จะเล่นแนวไหน <laughs> ช่วงนี้ต้องขออภัย นะ ไม่ค่อยมีเวลาครับ ก็ดูเขา หาปลากันไปก่อนนะฮะ <coughs> ยกยอนี่แหละนะมันสุดๆครับผมได้เยอะแบบนี้เลยนะครับ จะทำเป็นเหยื่อตกปลาก็ได้นะครับนี่ฮะ นี่ เอาแล้วจะยกแล้ว <laughs> ตุ้ย นี่ครับผม โว้ เข้าทีละ เป็นสิบตัวเนี่ยดูฝูงมัน นี่ฮะฝูงมันเนี่ยฮะ ฝูง มันฮะเดี๋ยวเราจะลองตีปลากดน่าจะซุ่มอยู่แถวนี้ ได้ไหมได้ไหมนะได้ไหม ได้ไหม อ๋อนะเขา ตกปลากด โอเคเดี๋ยวเรายกเหยื่อปลอมดูฮะ โอ้ติดเลย <laughs> น่าจะไม่รอดครับผมท่านผู้ชม ไม่เอาเลยอ่ะ อุ้ย โอ้ เอ๊ะนี่ครับ ตัวแรก กัดเหยื่อปลอมแล้วเนี่ยกัดเหยื่อปลอม ครับผม โอ้ ลองหาตัวดูก่อนนะ อุ้ยโดนโดนโดน โดน โอ้ยหลุด <laughs> อุ้ยโดน นี่ไง ท่านผู้ชมนี่ฮะปลากดครับผมนี่ฮะตัวแรกมาแล้วนี่ ปลากดครับโอ้โห เหยื่อคิงฟ็อกนะครับผมโดนกดเหลืองครับไซส์อวบ อวบเลย ว้าว
ดีเลย
ไม่เอาเลยเหรอฮะ
เอาอยู่นิดหน่อย แต่สองตัวอยู่ อันนี้อะไรปรากฏเหรอ
<laughs> ลองหย่อนดู
ที่ได้ตัวเหรอ
ครับ <laughs> เอา ปลากดก็กินอยู่นะครับผมท่านผู้ชมแต่มันค่อนข้างห่างนะครับ
กินแบบห่างๆมั้ง
ไม่เหมือนวันก่อนเนาะ
ใช่
ก่อนที่เขาปิด ประตูใหม่ๆนี่เอาจัดเลยนะฮะ
แบบ ไม่ทันเลย
จับกุ้งก็เอาอยู่นะครับผมนะ ยกดี ยกก็ครับ ได้ยกดีเหรอ
ก็ต้องได้สองตัว
รังแคทโต๊ะได้สองหัวในให้อาหารนั่นแหละ
เงินลัง ไอ้คน เป็นกินอย่างฮือ มามัดคอนี่ข้างนะ คอของไอ้เวลากับมามัด
ลองยกกระดี่ดูก็ไม่เอาครับผมนะต้องเล่นเหยื่อสดนะครับ ต้องเล่นเหยื่อสดอย่างเดียวนะครับผมนะถ้าจะมาหมายปลากดนะครับกุ้งก็ จับอยู่นะฮะ นะเขาได้ตัวหนึ่งตัวใหญ่ไหมฮะนะ <laughs> ใหญ่อยู่นะฮะโชว์
จะ
ก็จะจับห่างๆ เอาแล้วจับแล้ว จับแล้ว ยก อุ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ ได้แล้วเรียบร้อย
ขอให้ได้เรื่องเงินบอกว่า เนาะ
กุ้งก็มันอยู่นะครับหมายนี้นะเนี่ยโอ้โหไซส์ ก็เล็กบ้างใหญ่บ้างนะฮะ ปลากดก็เอาอยู่นะฮะปลากดก็เอาอยู่นะแต่ต้องเป็นเหยื่อสดนะครับ นี่ฮะ เหยื่อฟอร์มหมดสิทธิ์
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
โอเคท่านผู้ชมก็วันนี้ก็ ก่อนที่จะออกไปตกปลานะครับก็มาเช็คหมายดูก่อนนะ เผื่อคนต่างถิ่นต่างแดนนะครับจะมาหมายเนี่ยนะ ก็ลองพิจารณาดูนะครับผมวันนี้นะครับผมนะ เมื่อวานวันก่อนวันโน้นนะครับผมโอ้โห กินจัดเลยนะครับปลากด กุ้งนะครับผม ได้กันเยอะเลยนะฮะ วันนี้นะเธอก็ลองมาเช็คดูก่อน ว่าจะไปแนวไหนนะฮะช่วงเช้า ปรากฏว่า นะปลากดไม่ขึ้นครับไม่กินครับ กุ้งก็จับอยู่นะ ห่างๆครับผมเหยื่อสดก็ห่างๆโอเค